ซ้อมไปก่อนแล้ว เอ้าโอ้ยมันก็ตกไก่ละบาด
โอ้ย หาเบิ่งผักไว้ก่อน ไอ้บุญจันทร์ว่าได้เป็ดมาใหม่ คนมันสิพอได้กินหย่อนบ่น้อ เฮ้ยเออพอได้ใส่อยู่ดอกผักก็ได้ เฮ้ย อืม เก็บผักไปใส่ ต้มปลาคอใหญ่มันก็นะ แม่นบ่ล่ะผักขา พอได้กินกับป่นก็ยังไข่บ่ต้มกับป่นเอาก็ได้วะ ป่นปลาแซ่บๆยอดผักนี่เก็บไปลวกบาดนี่ คือสิแซ่บเว้ย
มาแล้วซอย เป็นได
โอ้ ได้เบ็ดมาใหม่
คันใหม่ ลอกใหม่สายใหม่
เออพอดีข่อยเก็บผักอยู่
เหยื่อก็ใหม่
เป็นตาได้อยู่ดอกเนาะ
ก็สิได้ตัวซื้อมาบ่แห้งล่ะ
เออ
แต่คือบ่เคยตีจักเทื่อเลยล่ะ
ฮะ
อ้ายยังบ่ทันเคยตีอยู่เห็นแต่เขาตี
เออง่ายๆนึงดอกข่อยเนี่ยมึงแล้ว
ฮะ
ง่ายๆแต่ได้ก็ได้อ้ายได้แท้
ซ้อมมึงก่อนแล้ว
เออซ้อมก็ซ้อมติล่ะก็ซ้อมมังกรติล่ะข่อยสิเก็บผักท่า
เฮ้ย
ว่าจะกินกับป่นปลานี่
โอ้เก็บผักขาเลยบ่เดี๋ยวนี้
เก็บแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ต้องห่วง เดี๋ยวอ้ายอ้ายซ้อมก่อนได้ล่ะ
เออ
เดี๋ยวไปตีอยู่ทงอยากอายเขา
เออเออนี่ไปซ้อมไปซ้อมไป
เดี๋ยวอ้ายไปซ้อมอยู่นี่มาก่อนจัก
เออเออไปไปอ้าย
จักข้าวจังสิไป
เออไปไปไป
เก็บผักขาเลย
เออเดี๋ยวข่อยเก็บผักท่า ผักมันก็หลายอยู่เด้
โอ้ย มันคือของไว้แท้เราบ่ทันได้ลงน้ำอยู่ เฮ้ย ซ้อมไปก่อนแล้ว เอ้าโอ้ยมันก็ตกไก่แต่บาดนี้ก็ยุงแท้ล่ะ คือบ่แล้วนี่ เอ้า เฮ้ย เอ้า คือละเบิ่ง เสียวไกลๆก็เก่าบังกันนะ เฮ้ย เอ้า ติดแล้วขนาดซ้อมนี่ยังติดแล้วเอ้าเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยติดแล้วขนาด
โอ๊ย
ลองกันนี่เฮ้ยหลุดแล้ว
อีหยังล่ะบัดนี้อีหยังล่ะโอ๊ย
หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ โอ้
โอ๊ย
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ๊ย กางเกงในข่อย
เอ้า เอ้าเอ้า
ไอ้บุญจันทร์โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ยางละบาดเฮ้ย
มันตกแนวไหนผ่าจะได้ข่อยมาหอดพี่
เฮ้ย โอ้ย
โอ๊ย ออกได้ได้บัดนี้
มันคือ มันคือหมาไหนแท้
เฮ้ย จะได้กินอยู่ว่าป้านั่น
เฮ้ยกิน ขนาดที่จะไม่ยังตกมาได้นี่ภาษายังป่า
โคตรพ่อแห้งว่ะ
อุ้ยมันนี่ใส่สีแดง โอ้ย
อุ้ยไปเลย อุ้ย กินหัวมันดอกป้าผาสะในกูก็เอาไปเลยเฮ้ย ห่าเอ้ย